ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ของแถวที่ 20 นะคะ เดี๋ยวเราจะ เชื่อมต่อแถวที่ 20 นะคะ แล้วก็ ถักแถวที่ 21 ต่อเลยนะคะ ตรงนี้คือช่วงสุดท้ายนะคะ คือหลักสุดท้ายของแถวที่ 20 นะคะ เราจะควักธรรมดาที่ตรงนี้ค่ะ โซ่ห่วงที่2ไม่ใช่ ที่เราควักธรรมดาตอนเริ่มต้นนะคะ คือหลักที่2ตรงนี้ ควักธรรมดามาเลยนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เชื่อมต่อแถวที่ 20 นะคะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่ 21 นะคะ แถวที่ 21 เราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาค่ะ ที่หลักที่ 1 หลักแรกหลักนี้ค่ะ โซ่5โซ่4ค่ะ 1 2 3 4 ค่ะ ข้ามหลักที่2ไปควักธรรมดาที่หลักที่3คล้องจากด้านหลังนะคะ ควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่3โซ่4ค่ะ 1 2 3 4 ค่ะ ข้ามหลักที่4หลักที่4นะคะ ไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่5ค่ะ โซ่4ค่ะ 1 2 3 4 ค่ะ ข้ามหลักที่6นะคะ ไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่7ค่ะ หลังนี้หลักสุดท้าย ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ โซ่4ค่ะ 1 2 3 4 ค่ะ ควักธรรมดาที่หลักที่1ของดอกถัดไปค่ะ ตรงนี้นะคะ โซ่4ค่ะ 1 2 3 4 ค่ะ ข้ามหลักที่2ค่ะ ไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่3หลักนี้ค่ะ โซ่4ค่ะ 1 2 3 4 ค่ะ ข้ามหลักที่4ค่ะ ไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่5ค่ะ โซ่4ค่ะ 1 2 3 4 ค่ะ ควักธรรมดาค่ะ คล้องจากด้านหลังหลักที่7ค่ะ ข้ามหลักที่6ไปนะคะ ไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่7ค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แถวที่21นะคะ ได้แบบนี้ค่ะ เราจะถักแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะแถวที่21นะคะโซ่4แล้วก็ควักธรรมดาตามช่องตามหลักนะคะหลักที่1หลักที่3หลักที่5แล้วก็หลักที่7นะคะ ไปจนครบดอกนะคะแล้วก็วนไปจนครบแถวเลยนะคะทุกดอกเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่21นะคะแล้วก็ต่อแถวที่22กันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้นะคะแถวที่21นะคะ ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่21นะคะเรามาถึงช่องสุดท้ายนะคะของแถวที่21นะคะตรงนี้เดี๋ยวเราจะจบแถวที่21นะคะด้วยโซ่4ค่ะ1 2 3 4ค่ะควักธรรมดาค่ะที่ช่องนี้นะคะก่อนที่จะเป็น โซ่4 4 4ห่วงนี้นะคะตรงนี้นะคะโคน ช่องก่อนที่จะทำช่องเลยนะคะก่อนที่จะขึ้นช่องโซ่นะคะ L ควักธรรมดานะคะ ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่21นะคะได้แบบนี้ต่อไปเป็นแถวที่22นะคะแถวที่22เราจะ ควักธรรมดาค่ะที่ช่องถัดไปนะคะ2หลักค่ะในช่องเดียวกัน1ค่ะ2ค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะเราจะถักโซ่5นะคะแถวที่22นะคะเราจะถักโซ่5แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะทุกช่องไปเลยนะคะจนครบแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่22นะคะแล้วก็ต่อแถวที่23กันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้นะคะก็ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่22นะคะเรามาถึงช่องสุดท้ายนะคะของแถวที่22นะคะช่องนี้นะคะเราจะจบแถวที่22นะคะด้วยโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาค่ะที่ หลักที่2นะคะที่เราควักธรรมดาไว้ที่เราควักธรรมดาไว้ตอนเริ่มต้นนะคะตรงนี้นะคะ ควักธรรมดาช่องที่2หลักที่2 ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่22นะคะได้แบบนี้ค่ะต่อไปเป็นแถวที่23นะคะ แถวที่23เราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป2หลักค่ะในช่องเดียวกัน1 2โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ แถวที่23นะคะเราจะโซ่5นะคะแล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ เราจะถักโซ่5นะคะแล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะตลอดทั้งแถวเลยนะคะจนครบแถวจนมาถึงช่องนี้ช่องสุดท้ายนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่23นะคะแล้วก็ต่อแถวที่24กันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับตอนนี้ก็แถวที่23นะคะตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่23นะคะเรามาถึงช่องสุดท้ายนะคะ ช่องสุดท้ายของแถวที่23นะคะตรงนี้นะคะ เราจะจบแถวที่23นะคะด้วยโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาค่ะที่ หลักที่2นะคะหลักที่2ที่เราควักธรรมดาไว้นะคะตอนเริ่มต้นนะคะ ได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่23นะคะได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่24นะคะ แถวที่24เราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะทั้งหมด3หลักในช่องเดียวกันค่ะ1 2 3ค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะ เราโซ่5นะคะได้แบบนี้นะคะโซ่5ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปเสร็จแล้วช่องถัดไปเราจะพอ1คอค่ะที่ช่องถัดไปนะคะทั้งหมด7หลักค่ะในช่องเดียวกัน1 2 3 4 5 6 7ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 7หลักนะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ช่องถัดไปนะคะ พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะ ที่ช่องเดียวกันทั้งหมด7หลักค่ะ1 2 3 4 5 6 7ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 7หลักนะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้ ได้แบบนี้ค่ะ แถวที่24นะคะ เราจะถักแบบนี้ พอ1คอนะคะ ที่ช่องเดียวกันทั้งหมด7หลักนะคะ1 2 3 4 5 6 7ทั้งหมด7หลักนะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่5นะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะ ทั้งหมด2หลักนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ วนไปเลยนะคะ จนครบรอบแถวนะคะ แถวที่24นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่24แล้วก็ต่อแถวที่25กันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่24นะคะ แถวที่24นะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้าย <coughs> แถวที่24นะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ ช่องสุดท้ายนะคะ เราจะจบที่โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องที่1 2 3ช่องที่3นะคะ ที่เราควักธรรมดาไว้ตอนเริ่มต้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ควักธรรมดามาค่ะ <coughs> ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แถวที่24ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นแถวที่25นะคะ แถวที่24เราเชื่อมต่อกันแล้วจะได้แบบนี้ ตอนจบนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ <coughs> ต่อไปเป็นแถวที่25นะคะ แถวที่25เราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้นะคะ ทั้งหมด3หลักค่ะ ในช่องเดียวกันค่ะ1 2 3ค่ะ ควักธรรมดา3หลักในช่องเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องแรกช่องนี้ค่ะ ช่องแรกช่องนี้นะคะ1หลักค่ะ <coughs> โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปนะคะ1หลักค่ะ โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ1หลักค่ะ โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้1หลักค่ะ โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปค่ะ1หลัก โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ1หลักค่ะ โซ่1พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะ1หลักค่ะ โซ่1ค่ะ <coughs> พอ1คอค่ะ ที่ช่องสุดท้ายช่องนี้นะคะ1หลักค่ะ ควักธรรมดาค่ะ ที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้นะคะ ควักธรรมดา ก่อนที่จะควักธรรมดานะคะ เราโซ่1ก่อนค่ะ ควักธรรมดาค่ะ ช่องถัดไปช่องนี้เลยนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ <coughs> แถวที่25นะคะ ได้แบบนี้ <coughs> ต่อไปค่ะ โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้นะคะ ควักธรรมดาค่ะ ที่ช่องถัดไป <coughs> โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องแรกช่องนี้ค่ะ1หลักค่ะ โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้1หลักค่ะ <coughs> โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้ค่ะ1หลักค่ะ โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้นะคะ1หลักค่ะ โซ่1ค่ะ พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะ1หลักค่ะ โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้นะคะ1หลักค่ะ <coughs> โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ1หลักค่ะ โซ่1ค่ะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องสุดท้ายนะคะ ช่องนี้ ช่องสุดท้ายคือหลังจากหลักที่7นะคะ <coughs> 1หลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ โซ่1ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ แถวที่25นะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ ทุกดอกเลยนะคะ วนไปเลยนะคะ จนครบรอบแถวนะคะ แถวที่25นะคะ แถวที่25นะคะ <coughs> แถวที่24นะคะ เราถักพอ1คออยู่ที่7หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 7หลักนะคะ แถวที่25เราจะได้8หลักนะคะ คือ1 2 3 4 5 6 7 8 8หลักนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ วนไปจนครบรอบแถวนะคะ แถวที่25นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อช่วงสุดท้ายของแถวที่25นะคะ แล้วก็ต่อแถว26กันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ